ฮาเลลูยา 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 สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า นี่คือคำกล่าวสดุดีพระเจ้าของบรรดาคริสเตียนทั่วโลก พูดกันจนเป็นธรรมเนียมชินปาก ก็ว่าไปนะ ส่วนใหญ่ เรารู้ว่าฮาเลลูยาแปลว่าสรรเสริญพระเจ้า มันก็จริงนะ แต่จริงๆมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในสถานการณ์ที่โลกเราเผชิญอยู่ขณะนี้ เราถูกไอ้โควิด -19 ตัวทำร้ายเอาอย่างหนัก ทั้งเจ็บป่วยตาย ขาดอิสระ ภาพ <laughs> ขาดรายได้ และผลกระทบอีกมากมายก่ายกอง หลานๆรู้ไหมว่ามันมีซาตานบงการอยู่เบื้องหลัง ใครคือซาตาน ก็คือแอนติไครสต์ ผู้เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า ในไบเบิลกล่าวไว้ว่า ซาตานมันเป็นจอมหลอกลวง ซาตานมันเป็นหัวขโมย ซาตานมันเป็นนักฆ่าพร่าชีวิต ซาตานเป็นตัวทำลายล้าง อยากรู้จักซาตานก็ให้หลานๆเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ที่เพจก๋ง พาไป ในคลิปเรื่องศัตรูของมนุษยชาติ และคลิปเรื่องการทำงานของซาตาน เมื่อเรารู้จักซาตานตัวฉกาจของเราแล้ว ก็ให้เราเรียนรู้ที่จะต่อสู้ป้องกันยับยั้ง ไอ้ซาตาน กับลูกสมุนของมันที่มีอยู่ทั่วโลก ก๋งมีความเชื่อว่า โลกเราใกล้จะถึงวันสิ้นยุคแล้ว รายละเอียดตรงนี้อยู่ในคลิปโลกสี่ยุค ยุคคนบาปยุคพระบัญญัติยุคพระคุณและยุคอาณาจักร ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในยุคพระคุณ ซาตานมันรู้ตัวดีว่า ถึงตอนนั้นพระเจ้าจะส่งมันลงไปในนรก มันจึงอาละวาดฟาดงวงอย่างหนัก มันต้องการทำร้ายลูกของพระเจ้าให้ได้มากที่สุด ใครคือลูกของพระเจ้าล่ะ นะ ก็มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ นี่แหละ ทั้งที่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าหรือบางทีก็ปฏิเสธพระเจ้าหรือกระทั่งไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า แต่หลานๆจงรู้ไว้ว่า พระเจ้ากับซาตานรบกันมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แล้วรู้ไหม สนามรบระหว่างพระเจ้ากับซาตานอยู่ที่ไหน ก็บนโลกใบนี้ไงล่ะ รบกันในความคิดของเรา มีอธิบายไว้แล้วในคลิปเรื่องสนามรบในความคิด ในเพจก๋งพาไป ไปดูเอาเด้อหลานๆเอ้ย ซาตานมันมีฤทธิ์เดช มันใช้กฎธรรมชาติทำร้ายเรา แต่ที่ซาตานมันถนัดที่สุด คือหลอกลวงเรา มันหลอกให้เราทะเลาะกัน มันแทรกซึมเข้าไปในความคิดของเรา เล่นแร่แปรธาตุในความคิดของเรา โดยเฉพาะผู้นำของประเทศมหาอำนาจของโลก มันเสี้ยมให้ผู้นำของโลกขัดแย้งกัน เพื่อก่อสงครามโลก น่ากลัวไหมหลานๆ โลกเราตอนนี้อยู่ในช่วงที่วิกฤตมาก มันจะไม่เหมือนสงครามโลกที่ผ่านมา แต่มันคือสงครามกดปุ่ม โลกก็คงจะมุ่นอุ้ยปุ้ย ไฟไปไลกันจะล้างโลกอย่างในไบเบิลหนังสือวิวรณ์เล่มสุดท้ายบอกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทีนี้ก็มาถึงพวกเรามนุษย์ตาดำๆหาเช้ากินค่ำจะทำยังไงฮะ อย่างบ้านเราตอนนี้รัฐก็ช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน แล้วก็ต่อด้วยคนละครึ่ง แล้วตอนนี้ก็เราชนะ อีก 3,500 2 เดือน แต่มันก็ไม่พอใช้ใช่ไหมหลานๆ <laughs> แล้วจะทำยังไงฮะ สำหรับคริสเตียนเราก็จะร้อง ฮาเลลูยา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 สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพระพร รู้ไหมหลานๆเมื่อเราร้องฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ทูตสวรรค์ก็จะร้องฮาเลลูยาฮาเลลูยาตามเราจนดังก้องไปถึงสวรรค์ที่ประทับของพระเจ้า เมื่อเราทุกข์ หาทางออกไม่ได้ ก็ร้องฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเรามีสุขก็ร้องฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า เสียงร้องของเราก็จะดังก้องไปถึงสวรรค์ พระเจ้าก็จะสดับรับฟังเสียงของเราและสั่งการทูตสวรรค์มาช่วยเหลือเรา อ๋อ ก๋งลืมบอกไปว่า เรามีสิทธิอำนาจ ในความเป็นลูกของพระเจ้า รายละเอียดตรงนี้ไปหาดูได้ในเพจก๋งพาไป ในคลิปเรื่องฤทธิเดชของคำอธิษฐาน เมื่อเราทูลขอสิ่งใดจากพระองค์ ทูตสวรรค์ที่อยู่ข้างกายเรา ก็จะนำเรื่องของเราขึ้นไปทูลต่อพระเจ้าบนสวรรค์ ยิ่งถ้าเราอธิษฐานทูลขอด้วยศรัทธา อย่างยิ่ง คำอธิษฐานของเราจะพุ่งขึ้นสวรรค์ทันทีนะ ทีนี้หลานๆคงมีคำถามว่า ขอแล้วจะได้รับไหมล่ะนะ ในไบเบิลพระเยซูบอกไว้ว่า จงขอแล้วจะได้ จงแสวงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วประตูจะเปิดให้กับเจ้า แต่ถ้าเราขอผิด เช่นเราขอพระเจ้าลงโทษคนนั้นคนนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะ บางอย่างขอแล้วได้รับทันที บางอย่างต้องรอ รอ รอ ในระหว่างที่รอไม่ใช่งอมืองอเท้า แต่จงทำสิ่งที่เราทำได้ รอด้วยศรัทธา รอด้วยความคาดหวัง ว่าจะต้องได้รับ อาจจะต้องรอ นานแรมเดือนแรมปี10 ปี20 ปี หรือเราตายไปแล้ว แต่คำอธิษฐานของเรายังอยู่ เช่นอย่างคนโบราณขอให้บินได้ นะ เขาตายไปนานแล้ว มนุษย์เราเพิ่งจะบินได้ประมาณ100 กว่าปีมานี้เองนะ จริงๆมนุษย์เราไม่ค่อย จะร้องสุขกับพระเจ้า ส่วนใหญ่ก็มีแต่ร้องทุกข์ ก็ไม่เป็นไร เราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีสิทธิอำนาจในความเป็นลูก แม้เราจะร้องฮาเลลูยาด้วยเสียงสั่นเครือ ร้องฮาเลลูยาด้วยน้ำตานองหน้า พระเจ้าก็ร้องไห้กับเรา พระเจ้าก็สงสารเรา และช่วยเหลือเราในเวลาอันควร จำไว้อย่าเฉื่อยชา จงอธิษฐานซะ นะจงใช้สิทธิอำนาจของเรา สิทธิอำนาจในการอธิษฐาน อย่าปล่อยให้ทูตสวรรค์ยืนกอดอกไม่มีงานทำ จงอธิษฐานด้วยศรัทธาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า